อ่ะเดี๋ยวแคทนะฮะแคทที่คน ที่คนได้ไปนะได้ไปผมทำให้ดูอีกทีนะ สำหรับลำแคทนะผมตัดแต่ลำหน้าไปทางนั้นเลยนะ ที่ผมตัดให้ไป เอ่อย้ำนิดหนึ่งนะเพราะมีบางคนท้วงมาว่ามันไม่มีหน่อ นะผมตัดแต่ลำหน้าจะอธิบายเรื่องแคทนิดหนึ่งนะลำหน้าในที่นี้คือ เอ่ออันนี้ไม่ใช่ลำหน้านะแต่ผมจะสาธิตวิธีปลูกให้ดูเท่านั้นเอง ถ้าลำหน้าคือลำที่ แคทเนี่ยผมจะบอกให้ว่าเวลาเขามีดอกแล้วเงี้ยอย่างเงี้ยออกดอกแล้วนะเขาก็จะให้หน่อ เขาจะให้หน่อต่อไปอย่างเงี้ยเขาเรียกลำเนี้ยคือลำหน้า นะยังไม่โดนตัดมาเลยนะคือลำหน้า เขาก็จะออกหน่อต่อนะเพราะนั้นลำที่ตัดเนี่ยคือลำหน้าแต่อาจจะมีหน่อแล้วหรือยังไม่มีหน่อก็ได้นะที่ตัดไปแต่อยู่ลำหน้าสุดเพราะนั้นเขามีหน่อให้แน่นอน นะเพียงแต่ว่าบางต้นอาจจะมีหน่ออ่อนแทงไปแล้วสักนิ้วสองนิ้วบางต้นยาวแล้วก็มี นะแต่บางต้นอาจจะยังไม่โผล่เลยก็มีแต่เป็นลำหน้าที่ผมตัดไปนั่นคือลำหน้า แล้วผมจะตัดให้สามลำ ส่วนใหญ่ที่ตัดไปเนี่ยจะตัดสามลำสามลำแบบเนี้ย นะแต่เป็นลำหน้าคือลำที่อยู่หน้าสุดยังไม่เคยตัดมาก่อน นะนั่นคือลำหน้าสุดที่ว่ามันสามารถให้หน่อได้ เพราะนั้นบางทีอาจจะไม่เห็นหน่ออ่อนออกมายังไม่ออกมา มันยังมีเดี๋ยวเขาก็ให้หน่ออ่อนออกมานะเพราะนั้นคือถ้าเราไปคอยลำที่มันมีหน่ออ่อนทุกต้นมาตัดเนี่ยโหมันแทบจะไม่มีให้ตัดแล้ว เพราะปกติแล้วไม่ตัดขายด้วยนะโดยทั่วไปเขาเขาจะไม่ค่อยตัดกันด้วยเพราะหน่อเพราะนั้นเวลาออกมาเนี่ย อีกแป๊บเดียวมันก็ให้ดอกแล้ว นะโดยทั่วไปนะอีกแป๊บเดียวมันก็ให้ดอกแล้วแต่ผมจะตัดลำหน้าเพราะผมไม่ได้รื้อบางคนเขารื้อกอขายรื้อกอขายเขาตัดทั้งลำหน้าลำหลังเขาขายหมดเป็นสามลำเงี้ยให้หมดแต่ผมมีแงบแต่ลำหน้าลำหน้าให้อย่างเดียวเพราะนั้นบางอันอาจจะมีหน่อบางอันอาจจะไม่มีหน่อ นะแต่ว่าทุกลำคือลำหน้าสุดที่จะให้หน่อได้นะบอกไว้ก่อน นะอธิบายเข้าใจตรงกันนะ แล้ว
คุณซันถามว่าใส่สูทหรือยังคะ
สายเสิร์ชเปลี่ยนกระถางได้ฮะเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นได้เลย นะ อันนี้นะตัดพอตัดเสร็จแล้วนะที่ผมให้ไปมันจะเป็นแบบนี้ นั้นลูกค้าก่อนปลูกนะลูกค้าไปตัดรากออกให้หมด นะ ไปตัดรากออกให้หมด ถ้าใครไม่มีกรรไกรตัดรากสั่งซื้อได้นะอันละสี่ร้อยห้าสิบ ผมไม่ตัดรากไปเพราะเผื่อลูกค้าจะได้ซื้อกรรไกรผมด้วย นะกรรไกรนี้เป็นของญี่ปุ่นนะมาจากญี่ปุ่นอันละสี่ร้อยห้าสิบอย่างดีเลยนะ ถ้าสปริงหายนะสั่งซื้อผมมาได้นะสปริงตัวเนี้ย นะมีอะไรขายนะเฉพาะสปริงอ่ะเขามีขายนะ เฉพาะยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะที่มีสปริง นะสปริงตัวนี้นะเพราะบางคนชอบไปทำสปริงหายเนี่ยอย่างเงี้ย สปริงตัวนี้หล่นหายถ้าหล่นหายแล้วมัน มันทำงานยากเลย นะมีขายนะ ถ้าใครจะรับผมมีอะไรขาย สปริงของยี่ห้อนี้เท่านั้น นะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ผมใช้มาห้าปีกว่าหกปีแล้วนะไม่ไม่มีไม่เคยรับด้วยยังคมกริบ อันละสี่ร้อยห้าสิบใครรับก็บอกมานะก็เอากรรไกรนะตัดรากให้เกลี้ยง กรรไกรขอคมๆหน่อยละกันนะเนี่ยนะตัดรากออกให้หมดตัดให้เกลี้ยงเลยนะ ให้ยันโคนเลยนะให้ติดโคน อ่าลูกชายก็บอกเดี๋ยวจะไป ลง YouTube ด้วย อ่านี่นะอ่า ตัดเกลี้ยงแล้วนะเนี่ย ตัดเสมอนี้เลยนะเห็นไหม เกลี้ยงเลยนะเกลี้ยงเลย ไม่ต้องเหลือเลยนะอ่า นะครับตัดเสร็จนะเอาปูนแดงป้าย หาปูนแดงป้ายนะบางคนไม่มีปูนแดง นะเอาแอลกอฮอล์เช็ดแผลก็ได้เช็ดนะป้าย เพื่อไม่ให้เป็นไม่ให้มีเชื้อ คือให้ให้เขาสะอาดจริงๆอ่ะไม่มีแผลเพราะไม้ก็เป็นแผล นะแต่จริงๆอ่ะปูนแดงดีที่สุดปูนแดงป้ายสมานแผลเขานะไม่เชื้อราเข้าทำลาย นะพอตัดเสร็จ นะวิธีการปลูก นะอันนี้ได้แล้วนะขั้นตอนการตัดเสร็จ วิธีการปลูกก็คือเอามะพร้าวอัดตุ้มแบบนี้นะฮะ นี่ผมปลูกด้วยมะพร้าวนะจริงๆเขาปลูกได้ด้วยถ่านก็ได้นะถ่านหุงข้าวนะ อิฐทุบก็ได้นะถ่านหุงข้าวก็ดีนะปลูกด้วยถ่านหุงข้าวเพราะว่า เอ่อถ่านหุงข้าวเนี่ย เอ่อมันจะไม่ค่อยผุ อายุการใช้งานจะอยู่ได้นานนะห้าปีเจ็ดปีก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องปลูกแต่มะพร้าวเนี่ย รากเดินเร็ว แต่ว่าข้อเสียคือว่าสัก สองสาม ปีก็เริ่มผุเราก็ต้องคอยเปลี่ยนกระถางบ่อยๆแต่รากเขาเดินเร็ว นะแต่ที่ผมทำขายส่วนใหญ่คนทำขายก็จะปลูกด้วยมะพร้าวเพราะหนึ่งต้นทุนมันถูกสองเอ่อรากเขาเดินเร็ว การขนส่งก็จะง่าย นะเวลาไปขายถ้าเป็นถ่านถ้ารากเขายังไม่เกาะเนี่ยเวลาขนส่งเนี่ยมันร่วง มันทำงานยาก นะแต่ถ้าเลี้ยงเองเนี่ยผมแนะนำไม่ใช้ถ่านนะ ถ่านก็เหมือนกันเอาถ่านกรอกใส่ อันนี้ให้เต็มแต่ที่ผมให้ไปเนี่ยผมจะให้เป็นมะพร้าวอัดตุ้มแบบนี้ไป นะแล้วผมมีถุง ถุงปุ๋ยที่ผมใส่ไปเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะผมจะให้ไปผมไม่ได้ใส่ตอนแรกผมว่าจะใส่ไปให้ในนี้เลยแต่เวลาใส่ไปเนี่ยเวลาผม ส่งไปเนี่ยมันร่วงมันหล่นพอคว่ำมันก็หล่นหมดละผมก็เลยใส่ถุงเป็นถุงซิปให้ไปด้วยนะปุ๋ยออสโมโคสนะเม็ดเหลืองๆปุ๋ยละลายช้าใส่ครั้งเดียวอยู่ได้สามเดือน นะเอาปุ๋ยตัวเนี้ย นะเอาปุ๋ยตัวเนี้ย แหวกมะพร้าวนิดหนึ่งหรือถ่านก็ได้ที่เรามีนะแหวกมะพร้าวเนี่ยที่ผมให้ไปเนี่ยแหวกให้เป็นช่องนี้นิดหนึ่งแล้วปุ๋ยยัดลงไปสัก เอ่อ ประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้นะครึ่งช้อนครึ่งช้อนกินข้าวช้อนชาช้อนเนี่ยครึ่งช้อนเนี่ย นิดเดียวนะใส่ลงไปนะเพราะปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยละลายช้าเขาจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารมาให้พืชได้ใช้อยู่ได้สามเดือน นะ แล้วนะเสร็จแล้วผมมีลวดให้ที่ผมให้ไปนะมีลวดด้วย นะมีลวดด้วยหยิบลวดมาเส้น ตรงนั้นก็ได้ อ่านั่นก็ได้นะผมมีลวดให้นะ ที่ให้ไปนะมีลวดแขวนนะก็เอาลวดเกี่ยว เอาลวดเกี่ยว เกี่ยวกระถางไว้ก่อน นะแนะนำวิธีปลูกให้นะสำหรับคนที่รับผมไปว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ยซื้อกิ่ง กิ่งตัดผมนะที่ลูกค้าซื้อไปนี่อาทิตย์ที่แล้วนี่ตกประมาณ ห้าร้อยกว่ากิ่งได้ กว่าสิเพราะร้อยกว่าชุดอะนะร้อยกว่าชุดชุดละห้าต้น นะเผื่อใครยังไปทำไม่เป็นนะยังทำไม่เป็น ไม่ได้ดูผมทำตั้งแต่ต้นนะสาธิตตั้งแต่ต้น เห็นนะอ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอย่างนี้นะได้มาอย่างนี้ ได้มาอย่างนี้ นะก็เอาต้นเนี่ยวาง นะ เอาต้นนี้นะบางคนก็อาจจะเสียบไม้ผูกไม้ไว้ก่อนก็ได้นะผูกกับไม้เนี่ย ให้มันปลายแหลมๆโผล่ไว้ไว้ปักก็ได้บางคนไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้นะใช้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยเอาวางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวตัดไอ้ลวดไม้สักทำตัวยูให้สักนิดหนึ่ง เนี่ยทำนี้นะ ทำนี้นะแล้วก็เอา ลวดฟิว ลวดฟิวผมไม่มีให้นะถ้าไม่มีลวดฟิวลวดอ่อนๆ ก็ใช้เชือกก็ได้นะใช้เชือกฟางก็ได้นะผูก ผูกกิ่งนะให้เขาติดกันอย่างนี้ นะ ให้เขาติดกับ ให้เขาติดกับลวดนะให้เขาติดกับลวดแขวนนะเพื่อไม่ให้เขาโยก ไม่ให้ต้นเขาโยกนะผูกเสร็จแล้วนะโคนตรงนี้มันไม่อยู่ทำยังไง ตัดลวดเป็นตัวยูแบบนี้นะลวดอะไรก็ได้นะลวดอะไรก็ได้เป็นตัวยูแบบนี้นะงอให้เป็นตัวยูแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ระหว่างโคนนะเสียบระหว่างโคนเนี่ย กดกับมะพร้าวนะกดให้เขาอยู่นะ เนี่ยแค่นี้เขาก็แน่นแล้วนะไม่เคลื่อนไหวไปไหนแล้วนะแน่นแล้ว นะรดน้ำ วันละครั้งเหมือนปกติเหมือนเลี้ยงต้นไม้ปกติ นะ ไม้ที่ผมให้ไปนะ รดน้ำทุกวันวันละหนรดให้โชกเลยนะให้เครื่องปลูกเขาเปียกเลยนะ ไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์รากใหม่เขาจะเริ่มแทงออกมานะรากใหม่เขาจะเริ่มแทงออกมาจะเห็นรากขาวๆเริ่มแทงออกมานะไม่เกินสองอาทิตย์ นะระหว่างนี้ก็รดน้ำวันละครั้งให้ปุ๋ยเหมือนไม้ที่เราเลี้ยงทั่วไปเลยนะถ้าใครมีพวกฮอร์โมนเร่งรากพวกยาเร่งรากนะ บี หนึ่ง สตาร์ท บี หนึ่ง ผสมกับปุ๋ยทุกครั้งฉีดลงไปด้วยนะหรือจะเอาเฉพาะ บี หนึ่ง ก็ได้นะ บี หนึ่ง ต่างหากนะผสมน้ำนะแล้วก็ฉีดฉีดเขาสักสามวันหนก็ได้นะบ่อยนิดหนึ่งก็ได้ถ้าเฉพาะถ้าเฉพาะ บี หนึ่ง นะอาจจะให้เขาบ่อยนิดหนึ่งเพราะ บี หนึ่ง คือยาเร่งรากให้รากเขาออกเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นอีกแต่ว่าทุกครั้งที่เราฉีดปุ๋ยเนี่ยพยายามผสม บี หนึ่ง ผสมพร้อมปุ๋ยนะบางคนที่เคยซื้อผมไปนะตัวนี้นะที่เคยซื้อไปนะขวดดำๆเนี่ยเป็นยาเร่งราก เป็น บี หนึ่ง ผสมกับแต่ของผมเนี่ยผมจะผสมพวกธาตุอาหารเสริมลงไปด้วยนะมันจะมีแมกนีเซียมมีเหล็กมีแมงกานีสมีทองแดงมีสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัมแล้วก็มีพวก amino acid กับ fulvic acid ซึ่งปกติเนี่ยผมจะแยกกันใส่เวลาผมรดต้นไม้นะผมฉีดต้นไม้เมื่อก่อนนะตอนหลังนี่ผมเลยเอามาผสมพร้อมกับ บี หนึ่ง ผสมรวมกันนะแล้วเวลาผมจะใช้เนี่ยผมก็จะตักเอาไปผสมกับปุ๋ยอีกทีหนึ่งก็เนี่ยเสร็จแล้วเราก็รดน้ำวันละครั้งให้ปุ๋ยอาทิตย์ละหนนะผสมพร้อมยาเร่งรากฉีดบ่อยๆหน่อยนะฮะมีคนถามผมเอ่อปุ๋ยต้องจำเป็นต้องใช้ยาจับใบไหมเวลาเราฉีดปุ๋ยฉีดยานะยาจับใบเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีประสิทธิภาพในการช่วยนะให้พืชกินอาหารได้ดีขึ้นนะยาจับใบคือเวลาเราฉีดปุ๋ยฉีดยาเนี่ยยาตัวเนี้ยจะไปเคลือบเอาตัวยาที่เราฉีดเนี่ยพวกให้เขาเกาะติดอยู่กับใบได้นานได้นานขึ้นเวลาเราลดน้ำเนี่ยมันไม่ได้หายไปกับน้ำทั้งหมดนะก็ยังติดด้วยประสิทธิภาพของยาจับใบตัวเนี้ยนะเขาจะช่วยจับใบให้มันอยู่ได้นานขึ้นแล้วไปช่วยขยายปากใบให้มันกว้างให้มันทำงานพร้อมที่จะกินปุ๋ยอ่ากินปุ๋ยหรือว่ายาพวกยาที่เราให้ไปเนี่ยมันจะได้อยู่กับต้นไม้ได้นานๆนั่นคือประสิทธิภาพของสารจับใบนะผมแนะนำให้ทุกครั้งที่ฉีดนะแนะนำให้ใช้ยาจับใบด้วยนะเพราะทำสวนส่วนใหญ่ใช้นะเพราะว่าเวลาเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยอีกวันหนึ่งเราก็รดน้ำรดน้ำเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ยาจับใบ เอ่อน้ำมันก็จะชะล้างปุ๋ยยาหมดไปในเวลาอันรวดเร็ว นะเพราะนั้นถ้าเราใส่ยาจับใบไปด้วย มันก็จะช้าขึ้น นะซึ่งยาจับใบเนี่ยจริงๆบางคนนะใช้พวกยาล้างจาน มันก็เป็นสารเคลือบ จับใบได้นะ ใช้ได้นะไม่ต้องไปหาซื้อก็ใช้ได้ นะแต่ประสิทธิภาพ อาจจะด้อยกว่ายาจับใบที่เขาทำขายทั่วๆไปแต่เขาก็มีประสิทธิภาพในการเป็นยาจับใบได้ นะสังเกตเวลาเขาฉีดยาฆ่าหญ้า นะฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย ถ้าเขาไม่ใส่พวกเอ่อ คือถ้าเขาไม่มีพวกยาจับใบนะมืออาชีพนะ ไม่มียาจับใบใส่ไปเนี่ยเขาก็จะต้องไปเอาไอ้พวกนี้น้ำยาล้างจานอะไรนะมาใส่นะเพื่อให้จับใบอยู่กับ หญ้าได้นานๆถ้ามันฉีดไปปุ๊บเนี่ยฝนตกมันจะได้ไม่ชะออกไปหมด นะมันจะได้ไม่ชะไปหมด เพราะนั้นประสิทธิภาพยาจับใบ นะควรใช้นะถ้าไม่มีนะไม่มี แต่ถ้ามีก็ไปหาซื้อจริงๆยาจับใบเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะก็มีขายทั่วๆไป